เดี๋ยว กูไม่มีเกมนี้นี่ แล้วกูจะเล่นได้ไง มันต้องอีกเกม มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าให้ผมเล่น Need for Speed Hot Pursuit Remaster ให้ดูหน่อย พี่อยากจะบอกว่า เอาตัวเกมนี้ได้ไหมอะ พี่ไม่มีตัว Remaster ว่ะ เอาเป็นตัวนี้ได้ปะ <laughs> มันแทนกันได้แหละ มันก็ Hot Pursuit เหมือนกันใช่ไหม แต่เปลี่ยนจาก Remaster เป็น Challenge ก็ได้อยู่ ใช่ไหม ได้แหละ ได้แหละ ไป เดี๋ยวพวกมึงก็จะบอกว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ Hot Pursuit นี่มัน Most Wanted ใช่ กูไม่เถียง <laughs> กูไม่เถียง ใช่ มันคือ Most Wanted ฮะ มันคือ Most Wanted แต่ว่าเป็น mod นะครับผม โอเค เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นเนี่ย มาโหลดได้ฟรีนะ ก็ลองไปเล่นดูแล้วกัน เดี๋ยวทิ้งลิงก์ ตัวดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปละกันนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดู สนุก โอเค ที่ผมมาเล่นเกมนี้เนี่ย มันมีเหตุผลเดียวก็คือมันมี Ferrari F50 ก็มันเป็นรถที่ผมชอบตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะ คลิปนี้ก็จะมาเล่นให้ดูก่อนละกัน ยังไม่ไปโหมดอาชีพนะ หรือว่าโหมด Career ก็จะเป็น Quick Race ไปก่อนละกัน อันนี้ก็เข้ามาแล้ว เป็น Quick Race นะ มันมีอยู่ 4 โหมดด้วยกันนะ เอา Circuit แล้วกัน แล้วก็สนามเนี่ย มีอยู่ 13 สนาม เอา Welcome ก่อนแล้วกัน เพราะผมไม่เคยเล่นนะ ความยากเอา Medium พอ เดี๋ยวกูแตก <laughs> ไม่ได้ แล้วก็ Heat Level เอาเป็น Maximum แล้วกัน อันนี้ Condition คืออะไรวะ ไอ้เหี้ย กูไม่รู้จัก <laughs> What the fuck กูไม่รู้จัก Condition ช่างแม่งเหอะ เล่นเลยแล้วกัน เข้ามาก็จะมีหน้ารถให้เลือกประมาณ 30 คัน ก็จะเป็นรถจาก Need for Speed Hot Pursuit อันนี้เป็นภาคดั้งเดิมนะ รู้สึกว่าจะเป็นภาค PS1 หรือ PS2 วะ กูจำไม่ได้ <laughs> กูจำไม่ได้ กูไม่รู้แม่งนานแล้ว โอเค เอาเป็น Ferrari F50 แล้วกัน ก็จะพูดติดๆขัดๆนะ คลิปนี้มันทำคนเดียวมันไม่มีเพื่อนมาเล่น โอเค ไป อันนี้ไม่เคยเล่นนะ กูบอกก่อนแม่ง เดี๋ยวมีคนหา เอ้ย พี่ก็เล่นเกมมาแล้วนี่ กูยังไม่เคย ชิบหาย เล่นครั้งแรก โอ้ย แม่งยังกับ Most Wanted อ่ะ โอเค กด shift เป็นในตัด มันดูหลังยังไงวะ เดี๋ยวนะ ปรับมุมกล้องได้ไหม อ๋อ ปรับได้ โอเค เฮ้ย โอ้โห เต็มที่เลย <laughs> ไปเว้ย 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 In the first time แห่งเกม Need for Speed Hot Pursuit Challenge อันดับที่เท่าไหร่ ที่3 รถแม่งสวยว่ะ โคตรสวยเลย Ferrari F50 ทำไมภาคใหม่ๆเขาเอาออกก็ไม่รู้ดิ คืออยากให้มันเอากลับมาให้เราเล่นบ้างนะ Ferrari คันนี้ เยดโดลอยด้วย เอ้ยความ <laughs> มาถึงมึงก็ What the fuck <laughs> ความไม่พอเสือกเจอตำรวจอีก อยู่ที่5แล้ว ภาค Hot Pursuit อะจำได้ว่ามันจะมีแค่รถสปอร์ตนะครับ มันไม่มีรถแบบเขาพูดอะไรวะ มันไม่มีรถประเทศญี่ปุ่น มันไม่มีรถจากประเทศญี่ปุ่น มันมีแต่รถสปอร์ตรถแรงๆ ญี่ปุ่นสมัยนั้นรถแรงๆมันก็มีนะ แต่ว่าเขา ยังไม่เอาเข้ามา แล้วนี่เหี้ยอะไร <laughs> เฮ้ย ออกไอ้สัตว์ <laughs> กูจะ โอ้ย หลบอีเหี้ย <laughs> กูจะ โอ้ ตำรวจกวนตีนกูจังเลย โอ้ย หลบ ภาคนี้มี slow ด้วยนี่ ภาค Most Wanted เขามี slow ใช่ไหม กดอะไรวะ กด control ปะ slow motion เผื่อใครไม่เคยเล่นนะครับไอ้ slow motion นี่มันเป็นข้อดีของเกม รถแข่งเลยนะ แบบ slow เวลา ให้เวลาช้าลง เราจะได้ คิดทัน เวลาเราเลี้ยวหรือชนตำรวจแบบนี้ เป็นไง เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะ อาจจะสงสัยว่าพี่มันคือเหี้ยอะไรวะ ก็ slow เวลาไง มันก็นั่นแหละตามชื่อมันนะ slow เวลา เวลาเราเลี้ยว ใช่ไหม ควย <laughs> ไม่น่ากดเลย เฮ้ย กูจะโดนจับ เฮ้ย อยู่อันดับ4ว่ะ กลางๆ แต่รู้สึก handling ยังไงก็คือเกม Most Wanted นะ มันก็คือเกม Most Wanted อ่ะ มันไม่ใช่เกม Hot Pursuit มันปรับเปลี่ยนแค่เรื่องรถ แล้วก็ กราฟิก แล้วก็อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วมั้ง โอ้ย สวยงามครับผม ขอที่1ได้ไหมวะ ที่1โอ้โหเหี้ย ดูจาก minimap สัตว์ ที่1ไปไกลแล้ว <laughs> โอ้โห กูอยู่ที่4เลยไปเลยเลี้ยวตามบอทเลี้ยวตามบอทเลี้ยวตามบอทเลี้ยวตาม หลบเดี๋ยววะ เสียงชนคือแบบ โคตรโคตรอลังอะ ทั้งที่สะกิดนิดเดียว เฮ้ยตำรวจ เฮ้ยเดี๋ยว กูเข้าใจแล้วทำไมเกม Most Wanted คนมันถึงเล่นเยอะ แม่งตำรวจโหดนี่เองตำรวจแม่งดัก ถึงมันจะไม่มีเครื่องมือแบบ EMP หรือว่าสไปก็เหอะ กูอันดับที่4เฮ้ย อีเหี้ย <laughs> ทุกที ไปแล้ว โอ้ยตำรวจโอ้ตำรวจเยอะสัสๆข้างหลัง เฮ้ย รถจะพังเฮ้ย มันมีระบบรถพังด้วยเหรอเนี่ย ควันขึ้นแล้ว โอ้ยรถลอยรถลอย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจำได้จำได้จำได้เล่นครั้งแรกกูก็จำได้เลย เฮ้ยมันมีแตกปะวะเนี่ย ไปเลยรถจะไม่แตกไป ควันขึ้นช่างแม่งไม่ใช่รถกู <laughs> เฮ้ยไม่ใช่มัน นั่นแหละเราไม่ได้ซื้อไงมันก็เหมือนรถยืมใช่ไหม เราเล่น Quick Race อ่ะเราไม่ได้เสียตังค์อะไรนี่ โอเคอันดับที่5เว้ย ทำไมมันดู ยากจังเลย เล่นยากมาเอาใหม่เอาใหม่เล่นด่านอื่นบ้างฮะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม มีเดียมกูยังไม่รอดเลยกูจะไป hard ก็กระไรอยู่ ไปเลย ขอที่หนึ่งขอที่หนึ่งสักรอบหนึ่ง โชว์พาวโชว์พาวให้เด็กมันดูว่ากูก็เล่นได้เอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โชว์พาวให้น้องๆดู โอ้ เกือบแตก เมื่อกี้มีบอทชน จะว่าไปแบบนี้ก็สวยดีนะ กราฟิก ไม่เหมือน Most Wanted Most Wanted แม่งเป็นภาคที่เล่นแล้วรู้สึกแสบตา เอ้า เอานี่กูอ้อมแล้วเนี่ย <laughs> What the fuck <laughs> ไอ้เหี้ย กูไม่รู้ จากที่1สู่ที่6ที่7ที่8โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ย การบังคับมันไม่เหมือนเกมภาคใหม่ๆอ่ะโอ้ยมึงก็สโลว์เนอะ <laughs> นิดๆหน่อยๆมึงก็เอาอ่ะเกม ไป ที่2กับที่1กูไปไหนวะเนี่ย นี่กูอ้อมอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ที่เดิมเลยนี่หว่า มันมีทางลัด แต่กูไม่รู้ไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ my god เราต้องไปทางไหนวะ ดูมินิแมปก่อน เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูไง โอ้ยหลบอี กูต้องไปทางไหน ฮัลโหล เอ้า เข้าเส้นชัยแล้ว อ๋อ รอบที่3เออ ดีดีดี กูต้องไปทางไหน เอา กูรู้แล้ว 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 ลบ กูรู้แล้ว ไปทางนี้ ทางลัด ทางลัด กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว เอ้ย ทางลัดของจริงเว้ย เห็นไหม ทางลัดแม่ง อยู่ที่2แล้ว เมื่อกี้ควายต้องนาน <laughs> 2รอบกูอ้อม อ้อมเฉย เฮ้ย ที่1ว่ะ ที่1ว่ะ บ้า โอ้เก่งเกิน <laughs> ชมตัวเองก็ได้ด้วย ต่อ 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 เฮ้ย มัน คุณผู้ชม ผมว่าผมจะเอาตำรวจออก รำคาญ รำคาญเสียงตำรวจ เอา hard ไปเลยแล้วกัน 3รอบไป อันนี้จะเป็นสนามสุดท้ายแล้วกันนะครับ เอาคันนี้แหละ กูชอบ ใครไม่ชอบแต่กูชอบไอสัตว์ <laughs> ส่วนตัวกูเลยนะ มา กูพร้อมแล้ว กูพร้อมจะชนะที่1แล้ว ไปแล้ว เย็ดแม่ โคตรแรง เย็ด300โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยติดที่อะไร <laughs> ลบ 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 ลืมไปว่าภาคนี้ไอ้ด่านตรวจเมื่อกี้ มันไม่ได้ด่านตรวจเด็แบบ ที่ผ่านทางบางเก็บค่าทางด่วนอ่ะ เออ มันจะชนได้ มันไม่เหมือนภาคใหม่ๆที่แบบ เข้าไปปุ๊บ ไอสัตว์ปิ้วปุ้ง แตก ไอสัตว์ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ทางไหน ทางนี้ เฮ้ย ที่3ว่ะ เอ้า มึงมีทางลัดกับกูอีกแล้ว <laughs> โอ้ ใครจะรู้ เลขเขียวๆนี่คือที่อะไร ไปดีกว่า ที่3จากที่1อยู่ที่3โอ้เล่นตลกกับกูแล้ว <laughs> เกมมึงเล่นตลกกับกูแล้ว เอ้ยรถมันเวลาชนนี่มันไม่ปลิวเลยเนี่ย ไปเว้ยที่2แล้วเว้ย ต่อไปเหลือที่1เนี่ยแหละ ที่1หายไปไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ยสนุกว่ะโอ้สุดยอดเลยเกมนี้ ผมไม่ชอบภาค Most Wanted นะคือแบบ แสบตาเล่นแล้วแสบตามันเหลืองอ่ะ ด้วยสมัย PS2 อ่ะมันต้องทำให้สีมันออกเหลืองๆอ่ะนะ เกี่ยวปะวะไม่เกี่ยวดิ <laughs> ขนาด Underground ยังไม่โทนเหลืองเลย ไม่รู้ทำไมเขาไปทำโทนเหลืองก็ไม่เข้าใจ แสบตาชิบหายเวลาเล่น เกลียดโทนสีเหลืองแสบตา ชอบโทนแบบเนี้ย โทนแบบ เขาเรียกว่าอะไรธรรมชาติ ที่หนึ่งกูไปไหนแล้ววะเนี่ย เร็วเกินพอ hard มันก็ hard จริง อาจจะไม่มีความตลกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ นะ กูเพิ่งเล่นไอสัตว์ <laughs> กูเพิ่งเล่น เฮ้ย F50 F50 เรามาแล้ว หลบ โอ้ย เดี๋ยวก่อนมึงรอกูก่อน เอ้าไอสัตว์กูนึกว่าไปได้ <laughs> ตากูทำด้วยอะไรเนี่ยโอ้ร้อนหมดแล้วร้อนหมดแล้ว ไปเลย รอบสุดท้าย โอ้ยห่างจากที่หนึ่งเท่าไหร่วะเนี่ยไม่ ดูล่าสุดนี่มันโอ้โห2,000 สอง โอ้โห กูยอม กูยอมมึงก็ได้ ถ้ามึงจะเร็วขนาดนี้กูยอมก็ได้ โอ้ไปโคตรเร็วเลยมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ย รถอะรถมึงโอ้โห เกิน เฮ้ยถึงว่า ขอที่สองไอ้น้องขอที่สองขอที่สอง นี่เบียด ขอที่สองขอที่สองขอที่สองไม่เอาที่หนึ่งแล้วไม่ทันแม่งเข้าเส้นชัยไปแล้ว ขอที่สองขอที่สองที่สองที่สอง ที่สอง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  ว้าว ที่สองอ่ะมึงใช้รถอะไรวะ อ้าวมองไม่ทัน <laughs> โอเคก็ พอหอมปากหอมคอนะฮะ อันนี้คือมาลองเล่นนะ ไม่ได้คิดว่าจะแบบจริงจังอะไรนักหนาหรอก แต่เกมมันสนุกดีนะ มันคือภาค Most Wanted อะแต่ว่าเป็น mod ของ Hot Pursuit คือก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมี แต่งรถไหมอะไรไหมอะไรประมาณนี้ก็คือ กูไม่รู้อะไรเลย <laughs> ก็กูเพิ่งเล่น โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากให้กูเล่นเกมนี้อีกเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ส่วนน้องที่บอกว่า เอ้ย พี่เล่น Need for Speed Remaster ให้หน่อย กูไม่มีเกม กูไม่มี กูไม่ได้ซื้อ ก็อดดูไปนะฮะ ก็ถ้าจะดูก็คงจะเกมนี้แหละ จริงๆมีตัวภาคเก่านะ ไม่ได้ตัว Remaster เป็นภาคเก่าเลยอ่ะ เออ นั่นแหละ มี แต่ไม่เล่น <laughs> ก็เล่นจนเบื่อแล้วอยากเล่นอะไรที่มันแบบแปลกๆบ้างนะ ก็เล่น mod เนี่ยแหละ แปลกดี โอเค ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม